สวัสดีครับผม คือเก่าคือเดิมครับยินดีต้อนรับคือเก่าคือเดิม บุญเรือง ชาแนล คือเก่าครับวันนี้มาทดสอบกับทดลองเบิ่งกับวันเนี้ย ปลาเข็งน้อย ปักเบ็ดครับ เป็นการทดลองครับผมเอาเบ็ดมาบนลายดอกมาสิบครับ ถ้ามันถือดีก็สิลอง ก็สิหามาใส่ครับก็เพียงครับผม บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห้างครับ การทดลองบ่ต้องทดลองหลายครับ เดี๋ยวใส่ก่อนพี่น้องเอ๋ย ถ้ามันถือดีก็ หามาใส่ครับ อันแรกลองลงไปแล้วครับ เห็นไหมพี่น้อง เป็นการทดลองนะครับเนาะสิบหลังครับผมเบ็ดผมเอามาทดลอง อันแรกเขาก็ว่างไปเรียบร้อยแล้วครับ หาหมองไม้ครับ เขาเป็นเกิดกำลังถอก เขาตัดหญ้าครับมันติดยังไงยังหน่อย ลองใส่หมองไม้นะครับเนาะ อันที่สองครับผม เกาะคือเกาครับเกาะเกาะสันหลังเนาะเนาะ เหยื่อปลาเข็งน้อยครับผม ดินดีครับ มา นี่ คือขึ้นจังสี่ ดินดีครับผม แล้วแล้วเขาก็มาหอดหลังที่เจ็ดครับผม หลังที่เจ็ดใส่ตรงนี้ครับผม ไอ้หกเจ็ดอันนี้แหละครับเนี่ย มาทดสอบพิสูจน์เบิ้งว่าปลาเข็งน้อยเนี่ยกระเป๋าบ่ ที่ดินดีจังสินะครับเนี่ย เดี๋ยวมืดๆค่ำๆจักหน่อยบ่มืดหรอกครับจักหน่อยผมก็สิพามาเบิ้งแหละ ต่อจากหลังที่เจ็ดกันยังมาหาหลังที่แปดแล้วครับหาหมกใส่ ใส่มองนี้นะครับผมเปิดเปิดไว้จักหน่อยแล้วเนาะ เปิดออกจักหน่อยครับนี่ เพราะว่าปลาเขามันสิแลนแล้วก็สิบพันครับ อันนี้หลังที่แปดครับผม เก้าสิบนี่ก็สิบได้ใส่ให้เห็นครับผม เพราะว่าเขามาทดลองเบิ่งว่าเหยื่อปลาเข็งน้อยเนี่ยเขาเป่าบ่หมานบ่ ใส่แบบนี้แหละครับนี่ ดินดีจังสิแหละครับผม ไปครับไปต่อไปใส่หลังที่เก้าที่สิบครับผม สวัสดียามเช้าครับผมพี่น้องใส่เบ็ดไว้เมื่อวานครับผมมาถือผ้ามาเบิ่งตอนแรงตอนบ่ายๆ เกิดฝนตกครับ เลยบ่ได้พามาเบิ่งครับเนี่ย ปลาเข็งหน่อยนะครับ ว่าพามาพิสูจน์เบิ่งเบ็ดสิบคันนะครับเนาะ บ่ได้มาเบิ่งครับเมื่อวานเลยพามาเบิ่งตอนเช้าเลยครับ มาเบิ่งนำกันครับว่าสมสิถือบ่ รอบเช้าเลยครับเพราะว่าฝนตกตอนใส่เบ็ดเสร็จเมื่อวานนะครับ อย่างเบิ่งนำกันนะครับเนาะ หลังแรกครับผม หลังแรกบ่ถือครับผม เบิ่งอันนี้ดูครับ อุ้ย ถือครับผม ถือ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  ถือแล้วครับถือแล้วครับอันนี้ สิบขั้นนี่ถือจักสามก็ยังโอเคนะครับเนาะ ถือตัวหนึงแล้วครับเนี่ย ตัวหนึงแล้วครับตัวหนึงแล้วครับ โอ้ถือครับผม หลังที่เจ็ดเขาใส่ไว้เมื่อวาน ถือว่า คือเขาครับ มันต้องถืออยู่ครับถือตัวเดียว เดี๋ยวบุกี้หลังมันดินดีอยู่ครับ ปัจจัยอาจสิบ่มีปลาตัวใหญ่ครับผมที่มากินเบ็ดเท่าเนาะ อีกบุกี้หลังแหละครับ ไป อันนี้มูลเอเล่ครับ หมูหันเบิ่งเลยครับเนี่ยอย่างเป็นงูครับ จะไหนเนาะ ถือบุถือเนาะมัน ขอเบิ่งก่อนนะครับเนาะ ถ้ามันถือกับสิท้ายครับ อุ้ยบุอยู่ครับผม บุอยู่บุอยู่บุอยู่ครับ บุถือครับอันนี้ สิบหลังถือตัวหนึ่งครับผม ข้ามคืนครับก็ถือบายังยังได้ ตัวหนึ่งอยู่นะครับเนาะ อาศัยปัจจัยอาศัยปลาหน่อยครับผม ขอขอบคุณทุกทุกท่านทุกทุกผู้ชมครับที่เขามา เบิ่งเขามาติดตามให้ตลอดเวลาครับผมคอย support ตลอดครับ อาจถึงหน่อยถึงหลายก็ค่อยเบิ่งให้ตลอดครับผมขอขอบคุณหลายๆครับ นี่แหละครับบรรยากาศ บ้านนอกบ้านนาครับ ขอขอบคุณผู้ชมทุกทุกท่านนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับผม